สวัสดีครับผมผมเอิร์ธพิรพัฒน์ครับ
เขาอัดแล้วเหรอ
อัดแล้ว
อัดแล้วโอเคเออสวัสดีครับมิกซ์สหภาพครับผม
ครับ
สภาพเลยตอนเนี้ย
เป็นยังไงคะ
จ๋า
ค่ะ
ครับครับเรื่องเรื่อง
comedy กันแบบติดอกติดใจหรือยังเพราะว่าเล่นอย่างนี้คือมีแต่คนชอบเออ
เดี๋ยวติดใจไหม
ก็ติดใจอยู่เพราะว่าเล่นง่ายอยู่โอ้โห
โกหกตกนรกนะ
เล่นยากเล่นยากในเรื่องของจังหวะกล้องในเรื่องของแบบมุมกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็
เป็นบาปนะ อืม
action acting คือต้องแบบเป๊ะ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 ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของมุกเข้ามาใส่ด้วยเงี้ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันในเรื่องของเล่น
อืม อืม
comedy อะเนาะ
แต่แต่ผมมาติดใจจริงๆชอบชอบมากรู้สึกว่ามันเป็น
ชอบมีเขาชอบ
way ของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
อืมเพราะผมใส่ดราม่าไง
คนพบและคนพบแล้วแต่ที่ดราม่า
อืม
คือไม่คือคือเราเล่นดราม่ามาตลอดเรารู้ว่าตอนที่เราถ่ายมันเครียดแล้วก็แบบว่าเราต้องโฮ
มาตลอด
อืม
ทุกอย่างมวลทุกอย่างมันเครียดระหว่างถ่ายทำเงี้ยแต่พอมาเรื่องนี้มันแบบ
อืม
เฮ้ยเราแบบเข้ากองไปแบบ joy ๆนั่ง
ค่ะ
ทำความเข้าใจกับอ่าบทแล้วก็แค่นั้นก็คือเข้าไปเลยอ่ะ
ทำไมฉันไม่จอยแบบดีบ้างวะ
เออ นี่
แต่คุณใส่เต็ม comedy ของคุณคุณก็ใส่เต็มนะ
ใส่เต็มครับ
ใส่เต็ม
ใส่เต็มมาก
ก็ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังนั่นแหละอยากให้อืม
ใช่แล้วแล้ว ตัวละครของพี่เอิร์ธมันต้องใส่เต็มจริงๆอ่ะมันต้องใส่เต็มจริง
ต้องต้อง up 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 ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราดูแล้วเราขำกันสุดแค่ไหนบ้าง
ดูทุก อี พี ดูด้วยกันทุก อี พี บอกเลยก็ขำนะขำที่แบบว่าเรา improvise ด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่คือนั่งดูแล้วก็แบบชอบซีรีส์เรื่องนี้มากแบบขำตลอดเลย
ใช่ อืมมิกชอบมาก
ผมเอาผมมาเคยพูดกับทุกคนเลยนะว่าเรื่องนี้เป็น masterpiece ของผมอีกเรื่องหนึ่งเลยจริงแล้วก็มันก็เป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
อืม
ก็คือทุกคนสามารถที่จะลบภาพที่ผ่านมาทั้งหมดมา
ที่ได้เล่น
ใช
เป็น
่
ตามติดตามติดใจ
ใช
ห่ลายคนเคยอ่านคอมเมนต์ว่าหลายคนบอกว่าลบภาพคุณอาภูผาไปเลยกับลุงจิมคือหายไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้คนนี้เล่นเป็นหัวหน้าภูผากับลุงจิมเหรอ อะไรประมาณเนี้ยเออ
เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน
ใช่จริงๆหรอใช่
ใช
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม่
เวลาเปลี่ยนคนไม่ได้เปลี่ยนคนเป็นเหมือนเดิมแต่ว่ายังไม่เคยเห็นแค่นั้นแหละเออใช่ฮะ
คือมีแต่เราที่เห็นตอนนี้คือทุกคนเห็นเท่าเราแล้วไงใช่ไหม
ใช่ทุกคน
ครับ
จะได้รับรู้แล้วแหละอืม
ว่าเป็นอย่างนี้ได้นะ
เป็นอย่างนี้นะ
อ่าถามเลยที่ผ่านมาทุก
เออ
อี พี
ครับ
ซีนของพี่เอิร์ธที่มีชอบที่สุด
อืม
เออตอนไหน
ซีนของพี่เอิร์ธที่มิกชอบที่สุดเหรอ
เฮ้ยของผมชอบตอนที่นั่งกินเบียร์
เบียร์
ของเราเอง
ของของของ
หมายถึงว่าซีนที่ซีนที่เอิร์ธชอบของเอิร์ธเองอ่าคืออันนี้
ใช่ของผมเองคือคนอ่าซีนที่นั่งกินเบียร์อยู่หน้าบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยมันเป็นซีนที่แบบน่ารักโรแมนติกมากเลยอะแล้วก็บทคือเข้าปากสุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม
แบบมันอาจจะไม่ได้ comedy แต่เป็นแบบโรแมนติกน่ารักน่ารักที่ผมชอบ
เออเออ
แล้วของมิ้นที่ชอบของพี่เอิร์ธล่ะคะ
จริงๆก็คือซีนนั้นเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ทั้งผมนะพี่เอิร์ธคือเรา improvise กันเยอะมากเลยเนาะเออแล้วเรารู้สึกว่าตอนเล่นแล้วมันโคตร
เยอะเยอะเยอะ มันไหลไปเรื่อยใช่
มัน flow มัน flow จริงๆแล้วก็ เออพอ การแสดงที่มันได้ improvise เยอะๆได้แบบว่าลื่นไหลเป็นตัวของตัวเองจริงๆมันได้ความสดแล้วมันได้ความเออความสวยงามของการแสดงสำหรับ
มันได้ความสดใหม่
แสดงว่าเราก็ดูเข้าขากันมากในเรื่องต่างๆเหล่านี้จนแบบรู้สึกว่ามันไปได้เลยไว้ได้
ผมนะ
แล้วทุกคนว่าไงครับ
ไม่นะ <laughs> ไม่นะ
ต้องถามว่าทุกคนว่ายังไงครับ
เออเราจะเข้าขากันต่อเมื่อเราไม่เตรียมกันเพราะถ้าเราเตรียมมันจะไม่ตรง
เออ จะไม่เข้าแล้วจะแบบจะกระได้กระเดื่องแล้ว
<laughs> ใช่ต้องเล่นไปเลยกับพี่เอิร์ธอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วซีนที่มิกชอบของตัวเองเองอะค่ะ
อุ้ย ซีนที่มิกชอบของตัวเองเองเหรอ ทุกซีน <laughs> เหรอเล่นเหรอเล่น
ตามตึงใจที่ชอบที่สุด
ซีนที่ชอบของตัวเองเหรอ ผมน่าจะอ๋อเป็นซีนที่ซีนที่เอาเสื้อของของตัวเองมาแบบเช็ดตัวแล้วแบบกลิ่นโม่
อ๋อ
ของโม่ อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออนั้นแบบ
มันเล่นเป็นตัวเอง
เออเล่นตัวเองใช่แล้วก็รู้สึกว่าเออมัน
แล้วก็มันก็ตลกจริง
ใช่มันแล้วมันก็แบบน่ารักดีสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ๆครับ
แล้วของเอิร์ธชอบของมิก
ชอบก็เป็นเล่นเล่นเล่นเป็นเขาเลยแหละครับก็
ชอบซีนเดียวกัน
คนละซีนครับผมเป็น
อ่าชอบซีนไหนคะของชอบชอบชอบของมิกอะที่มิกที่
อ๋อของมิกของมิกของมิกชอบซีนเหมือนกันเท่าซีนก็คงจะเหมือนกันแหละเพราะว่ามิกเล่นแบบว่าเล่นจริงจังมากเล่นเอาหน้าแบบว่าโอ้โหเหมือนแบบไม่ให้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่มีความสุขที่สุดน่าจะเป็นพี่เอิร์ธเนาะ
ใช่ไหมครับ
เนื้อหอมมากที่ต้องแย่งแย่งแบบจริงจังแย่งแบบเป็นเอาตาย
เนื้อหอม ทั้งพี่ชาคริตหัวหน้าคงเดชทั้งโมโม่ทั้งทินินินิชา
คือ ทิชา
ทิชา
คือผมยาวไม่ไหวอ่ะ
อืม
ผมยาวมากอ่ะแบบ
ตัดผมมาแล้ว
คือทัดหูได้อ่ะ
เออ
เรื่องเนี้ยเออ
ครับ
ยังไงคะเพราะว่าเรื่องนี้นี่เราโอ้โหที่สุดที่สุดมาก
ฮอตเหมือนกัน ก็ที่ผ่านมาเราเล่นเป็นคนต้องเป็นคนไปจีบเขาก่อนอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกมันมั้งที่แบบว่ามีคนมาจีบเยอะแยะไปหมดก็เขินนะจริงๆแล้วอ่านบทก็อุ๊ยเรา
เสียงแปลกๆ
เราหลอกขนาดนั้นเลยเหรอทางนี้เรื่องมันก็ดูปั๊มปั๊มเป๋อๆอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วว่าเขาตกหลุมรักเพราะว่าเฮงมีความใจดีมีความเป็น lively มีแบบอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมก็เลยตรงนี้เลย
ก็เลยตรงนี้ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นหนุ่มฮอตตลอดไปละ
อยาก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 เนื้อหอม
ถูกถูกอกถูกใจถูกอกถูกใจ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
วันนี้พิเศษสุดๆกับแฟนๆเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหโชว์สมกึกสมกักมามาอยู่แล้ว
เอาก็ต้องอันอันนี้ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเราบอกไปเลยกันว่าเรามีโชว์ทั้งหมดสี่เพลงใช่ไหมใช่ไหมไม่ได้ไลฟ์สด
เอ่อ
ไม่ได้ละ
ก็นั่นแหละเราก็
สี่เพลง
ก็มีเพลงจริงๆแล้วเป็นเพลงในซีรีส์หมดเลยครับผม
ครับ
ก็เป็นทุกเอาจริงๆผมผมชอบเพลงในซีรีส์เรื่องนี้มากๆทุกเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงเดี่ยวเพลงคู่แล้วก็ มั่นใจว่าทุกคนที่ได้ดูซีรีส์กับเราในวันนี้ต้องคุ้มมากๆใช่
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ feel good แบบ
feel good หมดเลย
feel good
มากเลยอะไรเงี้ย
ทั้งแอบรักทั้งรักแล้วทั้งไม่ได้สมหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้สมหวังไม่ได้สมหวังแบบว่าไม่ได้แบบฟูมไฟายนะเป็นแบบเป็นความเข้าใจกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีครับ
อืม ใช่
พอแบบโหมดหน้านี้ของเราไปให้แบบแฟนๆเห็นแล้วว่ามันมี feedback อะไรที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ทำถึงว่ะ
จริงๆเรื่องเนี้ยเอาจริงผมผมดู feedback ตลอดเลยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เห็นมีคอมเมนต์เชิงลบเลยอันนี้อันนี้แบบขอขอขอพูดเลยนะว่าคือปกติเราจะส่องตลอดเวลาแบบไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม
ที่ส่องอ่ะ
คือคืออยากรู้จริงๆ
เตเตไม่ส่อง
อืมส่องกว่าอีกเยอะกว่าอีกแต่ว่าแต่ว่าไม่แสดงออกแต่ผมมาเป็นคนส่องแล้วแล้วอ่าแต่ขอพูดทำไมอ่าเรื่องเนี้ยคือส่องแล้วไม่มีขไหนที่คนแบบคอมเมนต์เชิงลบเลยทุกคนแบบชมทุกเรื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชมพี่อู๋ชม
<laughs> มันแสดงออก ครับ ผู้กำกับเนาะ
ผู้กำกับชมการตัดต่อชมเพลงชมนักแสดงอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ก็แบบ เออมันเป็นเรื่องที่ควรที่จะดูจริงๆอ่ะสำหรับผมนะอืม
ครับ
อ่ะสุดท้ายอย่างนี้ดีกว่าไหนๆเราก็จะแบบไม่ได้รับบทอย่างนี้ให้ทุกคนเห็นของเรื่องนี้แล้วเราลองแบบฝากถึงแฟนๆด้วย
ใช่
character แบบนั้นเลยทำถึงเลยเออ
โอเค โหต้องเสียงดังนะ
ฝากถึงฝากถึงแฟนเออฝากถึงแฟนๆเลยนะว่าเป็นเนี่ยเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับถ้าใครยังไม่ดูเอ่อซีรีส์ Ossan's Love Thailand นะครับไปดูที่วิวย้อนหลังได้นะฮะ บอกเลยว่าตลกฮาแน่นอนฮะ
นี่ ก็เอ่อขอฝากซีรีส์ Ossan's Love ด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมาก ก็
ครับ
ขอฝากทุกคนในเรื่องนี้แล้วก็ฝากซีรีส์ Ossan's Love ด้วยครับ
นี่ บ๊ายบายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ